ที่สำคัญไม่ต้องแกะอีกต่อไป เขาแกะให้ก่อนเสิร์ฟเลยก็ว่าได้โอ้น่ากินมาก
น่ะ
แซ่บแซ่บแบบนี้เลยนะคะ
เล่ามาอยู่ที่ไหนบอกมาเดี๋ยวนี้
มี ได้เลย นี่เลยที่เห็นก่อนอะปูทะเลไข่นึ่ง
มีอะไรบ้างก่อน
มีปูไข่ดองน้ำปลา กุ้งแม่น้ำเผา ยำหอยนางรมตัวโตๆเขาจะเสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มรสแซ่บนะคะ เมนูเด็ดของร้าน ธนภรปูไข่ค่ะ ตั้งอยู่ใจกลางเมืองจันทบุรีนั่นเองนะคะ คุณอุ๋ยค่ะบอกว่าชอบกินมากๆเลยปูไข่เนี่ย
อืม
เมื่อต้องออกจากงานประจำมาค้าขายนะ เพื่อจะได้มีเวลาดูแลลูกที่ไม่สบาย จึงเริ่มโพสต์ขายปูสดนะคะ ส่งตรงถึงบ้าน ช่วงหลังเนี่ยลูกค้าเขาเรียกร้องมาว่าให้ทำสุกได้ไหม แล้วก็แกะให้ด้วยสิ เอาแบบว่าพร้อมทานได้ไหมล่ะ ฉันขี้เกียจแกะอะไรแบบนี้นะคะเมื่อลูกค้าติดใจก็เลยต้องมาเปิดร้านให้ลูกค้าได้นั่งทานแบบสบายๆ
อืม
มีอาหารทะเลหลากหลายเลย เน้นที่ปูและก็กุ้งนั่นเองนะคะ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ขายเพลินไงขายมานานเป็นสิบปีแล้วนะ จุดขายของเขาอยู่ที่ความสดของอาหารทะเล แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ด สูตรพิเศษของร้านเลย ใช้มะนาวคั้นสดนะคะ ได้ความเปรี้ยวหอมอร่อยจนหยุดกินไม่ได้เลย จะอร่อยขนาดไหนเดี๋ยวเราไปฟังเสียงพร้อมกันนะคะ
ความพิเศษของอาหารของที่ร้านเรามันอยู่ตรงไหนคะ
เอ่อ เป็นของ ใช้ของเป็น ๆ ทำอะค่ะ ใช้ของที่ว่า เอ่อ ยัง เรายังขังอ๊อกไว้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอาของเป็น ๆ สด ๆ ไปทำจ้ะ
น้ำจิ้มที่นี่เด็ดยังไง
เราใช้มะ มะนาวสดค่ะ แล้วก็ไม่ได้ใส่ผงชูรสจ้ะ
ต่อให้มะนาวแพงขนาดไหน
ก็ต้องใช้มะนาวลูกอยู่ดีค่ะ ต้อง ต้องใช้ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดน้ำจิ้มไม่อร่อย อาหารก็อาจจะไม่อร่อยด้วยค่ะ
นี่ไงคุณแล้วนอกจากอาหารทะเลแล้วนะครับก็ยังมีอาหารจานเดียวนะฮะราคาเริ่มต้นอยู่ที่สามสิบบาทเนื้อเป็นเนื้อเห็นปะเขาแกะมาให้แล้วอ่ะใช่แล้วน้ำจิ้มแซ่บๆเนาะ
ค่ะ อืม อืม ต้องแบบดูด กิน <laughs> อ๋อ
โอ้ยอิจฉาคนจันทบุรีจังเลยอ่ะเขามีดีๆหมดเลยใกล้ตรงทะเลเนาะอาหารมันก็เลยสดแบบนี้นะครับอุ้ยมันกุ้งแป้งเอ้ย
อืม ใช่ อยากได้มากินตรงเนี้ย
คลุกข้าวเนาะ
<laughs> อยากได้มากิน
อยากทานบุฟเฟ่ เขามีนะครับบุฟเฟ่เขามีนะคุณนั่งยาวๆไปเลยครับสี่ชั่วโมงราคาเริ่มต้นที่แปดร้อยเก้าสิบเก้ามีโปรโมชั่นลดเป็นระยะนะครับติดตามได้นะคุณนะแต่ถ้าคุณผ่านไปจันทบุรีแวะไปอุดหนุนได้ร้านเปิดขายทุกวันนะครับตั้งแต่
ค่ะ
สิบเอ็ดโมงไปจนถึงสามทุ่ม
อืม
อยู่ที่ตำบลเกาะขวางอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนะครับตรงข้ามกับวรารีสอร์ท ทางไปวัดเกาะลอยติดต่อ เฟซบุ๊ก ที่ธนภรปูไข่สาขาหนึ่งนะจ๊ะ
ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวน้ำลายแตกต่อหนูนี่จะบอกเลยบอกว่าไปกินโรตีย่างเตาถ่านกันบ้างดีกว่า
อืม ค่ะ โอ้ หอมเลยอะสิ อย่างนั้นอะ
เออโรตีก็หอมอยู่แล้วถูกป่ะแป้งโรตีของเขาเนี่ยนวดกับไฟกับกระทะใช่ป่ะแต่ที่นี่ครับมันเป็นเตาถ่านคุณหอมเข้าไปใหญ่โตเลยอ่ะหอมอร่อยด้วยสาวน้อยวัยยี่สิบปีนะครับเปิดร้านอาหารวัฒนธรรมโรตีโอ่งชาปากี
อืม ค่ะ ใช่
จังหวัดสตูล
ค่ะ
แป้งโรตีของเขาถูกนำไปย่างในโอ่งมันเป็นจุดขายของร้าน นูนีฮารานนะครับใช่ไหมแป้ง
ใช่ค่ะยูนีฮารันสตรีทฟู้ดนั่นเองเขาแตกต่างจากเจ้าอื่นในพื้นที่ซึ่งส่วนใหญ่จะใช้วิธีทอดโรตี
ยูนียูนี ใช่
ใช่ใช่ใช่
แต่น้องยูนีนะฮะยูนีหลีเซนเจ้าของร้านวัย
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบ ปีบอกว่าครอบครัวทำธุรกิจร้านอาหารอยู่แล้วแต่ฝันอยากเปิดร้านอาหารเป็นของตัวเองขายเมนูที่ชอบโดยเฉพาะเมนูวัฒนธรรมของคนพื้นถิ่นในแดนมลายู
อืม ค่ะ
อย่างเช่นโรตี
นั่นไง
นะครับซึ่งจะไม่ทอดเหมือนเจ้าอื่นนะคะ
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าหนูไม่ทอดหนูใช้วิธีย่างโรตีในโอ่ง
ค่ะ
ทำให้ได้ความหอมจากเตาถ่านด้วยค่ะ
ค่ะ โอ
แล้วก็กินคู่กับน้ำแกงเนื้อแล้วก็แกงไก่
้ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ซดชาปากีร้อนๆสูตรดั้งเดิมเลยฟินอย่าบอกใครเลยค่ะ
อืม นี่เลยค่ะแล้วก็ยังมีเมนูยอดฮิตนะคะ
เดี๋ยวนั่งกินกับแป้ง
อย่างจิ้มจุ่มย่างเนยก๋วยเตี๋ยวต้มยำหม้อไฟทะเล ราคาเริ่มต้นหลักสิบนะคะ ไปจนถึงหลักร้อยเลย คุณพ่อไพศาลนะคะ บอกว่าสนับสนุนลูกสาวเต็มที่เลย เพราะว่าเห็นถึงความตั้งใจในการสร้างสรรค์เมนูอาหารแล้วก็ไลฟ์สดขายด้วยนะคะ
อืม
ไปสตูลแวะไปได้เลยนะคะ ที่ร้านยูนีฮาลานสตรีทฟู้ดอยู่ย่านถนนสตรีทฟู้ดสายฉลุงละงูนะคะอำเภอเมืองสตูลนั่นเองนะคะไปกันเลย
ไปส่องที่เฟซบุ๊ก เขาก่อนก็ได้นะครับว่าวันไหนบ้างเปิดวันไหนหยุดวันไหนอะไรยังไงนะครับแต่ดีจังเลยนะเขาแบบว่าเขาอยากเขาฝันอยากมีร้านอาหารไง
แหม พูดไม่ถูกโอ้น่ารัก ใช่ใช่
แล้วก็ทำมาเป็นอาหารวัฒนธรรมด้วยนะครับชื่นใจจัง
ค่ะ นี่ไงนะคะ
อืม